ที่สวยมากๆเลยค่ะ เขาเรียกดอกอะไรนะ พวงระยะเลยอะค่ะทุกคน เนี่ยที่ฟาร์มตอนนี้กำลังขึ้นนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สีม่วงขาว เป็นดอกไม้ที่พี่ธนัทเป็นสีที่พี่ธนัทชอบมากๆเลยนะคะ ขาวม่วงเนี่ย ขาวม่วง เหลืองนี่เอามาทำให้เด่นเฉยๆนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วชอบสีม่วงกับสีขาว สีประจำตัวเลยอะค่ะ พ่อ พ่อเขาเขียนชื่อไว้ให้เป็นชื่อวิสทีรา วิทิรา อ๋อ ชื่อวิทิรานะคะ ตอนนี้ยังออกดอกไม่หมด เดี๋ยวอาทิตย์หน้าน่าจะออกดอกหมด เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้อดใจไม่ไหวขอถ่ายก่อน เผื่อว่ามีลมฟ้าลมฝนมาแล้วดอกร่วง อดโอกาสที่จะได้ถ่ายเลย อันนี้หลังบ้านนะคะ หลังห้องนอนพ่อธรรมชาตินี่ก็สร้างมาได้สมดุลมากเลยนะคะ สีขาวกับสีม่วงเนี่ย เขาจะ balance กันดีอะค่ะ นี่สวยค่ะทุกคน สีม่วงสีขาวสีเหลือง โอ้ยดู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 ขอสักสามนาทีแล้วกันนะ เก็บเอาไว้ดู สวยๆอะค่ะ โอ้ยสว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 ยมาก คือพี่ธนัทเพิ่งไปอ่านเจอทาง Google นะคะ เขาบอกว่าเป็นดอกไม้ที่มีพิษและอันตรายมาก ถ้าใครเผลอกินถึงตายภายในครึ่งชั่วโมง เออ แล้วทีนี้พี่ธนัทเอามือไปสัมผัส แล้วก็ไปสูดดมอย่างเงี้ย ก็ไม่สบายใจ ก็เลยไปถามพ่อ พ่อบอกว่า อ้าว แล้วผึ้งทำไมไปดูดเกสรเอาน้ำมันมาเป็นน้ำผึ้ง แล้วเราก็ทานกันอยู่ ไม่เห็นเป็นไรเลย <laughs> ก็เลยงงว่า เอ๊ะ มันอันตรายจริงหรือเปล่า เพื่อนๆทราบข้อมูลก็แชร์กันมาได้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ